ถึงเวลาเทศกาลสิงห์เบียร์การ์เด้นวันนี้ทั่วประเทศ
ไม่ต้องกลัวพ่อ รถผมใช้เอสโซลูเทอร์โบสปีดไม่กลัวร้อน
ไม่กลัวร้อนแน่นะ
ไม่กลัวร้อน
เอ้า ไม่กลัวก็ไม่กลัว ไหนบอกว่าไม่กลัวร้อนไง
เอ้ย เฉพาะเครื่องพ่อที่ไม่กลัวร้อน
เอสโซลูปิกอัพเทอร์โบสปีดสูตรสังเคราะห์แรงไม่กลัวร้อน ฟรีเสื้อเทอร์โบสปีดถึง 31 ธันวาคมศกนี้
เครื่องยนต์ดีเซล 3,000 ซีซี ใหญ่ที่สุดในกระบะขนาด 1 ตัน คันแรกของเมืองไทย Hilux Tiger ใหม่ กระบะ GOA
ชอบเสือชอบไทเกอร์ อยากจะแกร่งต้องแกร่งแบบเสือกางเกงในแอปเปิลรุ่นไทเกอร์ใหม่มีมากสีหลายแบบให้คุณเลือกใส่ได้มากกว่า Apple Tiger กางเกงในพันแกร่งของคุณ
<laughs> สวัสดีครับทุกท่านครับ <laughs> สมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทมีเดียออฟมีเดียจำกัดมหาชน และเดอะมอลล์ขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง ลูกเล็กเด็กแดง ร่วมฮาสนั่นวงการกับการอำลาเวทีครั้งสุดท้ายของศิลปินแห่งชาติล้อต๊อก ร่วมขบวนความฮาโดยศิลปินตลกชั้นนำทั่วฟ้าเมืองไทย ในวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคม 2541 เวลาบ่าย 2 โมงถึง 1 ทุ่มที่ห้อง MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิบัตรมีจำหน่ายที่เดอะมอลล์ทุกสาขานะครับ <laughs> ใครไม่มาอดฮาแน่นอน <laughs>
มาทักลมหนาวด้วยสุดยอดอัลบั้มท็อปฮิตแห่งปี เอกอุ้มนันสต็อปงานเพลงฮิตจาก2ศิลปินเพลงดัง เอกชัยศรีวิชัย
โปรดฟังสำเนียงเสียงกล่าวขานเสียงอาจไม่หวานเสียงเอกนึกชัย
สุรชาติสมบัติเจริญ
เป็นโสดทำไมอยู่ไปให้เศร้าเหงาสว
ความมันในแบบที่ไม่มีหยุด หยุดไม่อยู่ และไม่มีวันหยุด เอกอุ้มนันสต็อปวันนี้ทั่วประเทศแล้ว ทั้งเทปและซีดี M Star MOM Boswick เครื่องเสียงติดรถยนต์จากอเมริกาเสียงนี้เพื่อคุณ
อาจารย์หมอหยองนำบุญมหากุศลมาสู่ท่าน รับปีกระต่ายป่า 2542 ร่วมเดินทางไหว้พระและนมัสการพระธาตุประจำปีเกิดของท่านที่เชื่อกันว่าเป็นการเสริมดวงชะตาและมหามงคลแห่งชีวิต เริ่มศักราชใหม่ด้วยการทำบุญอันยิ่งใหญ่ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 3760503-10 ต่อ 564-7 และ 3760123-4 สนับสนุนโดยการบินไทยและ IMC
มีใครอยู่บ้าง อยู่ มีใครอยู่บ้าง
พ่อพ่อพ่อ
ฮะ มะพร้าวสี่เหลี่ยม
อ๋อ ชาวเกาะ
ปรากฏการณ์สี่เหลี่ยมอร่อย จากชาวเกาะ หวาน อร่อย นึบนึบหนับหนับ วุ้นมะพร้าวชาวเกาะ อร่อย มีเหลี่ยม
เครีนไวท์ใหม่ ครีมบำรุงผิวหน้าที่มีวิตามิน B3 และ Bearberry Extract ทำให้ผิวขาวขึ้น ขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เครีนไวท์
พักนี้เจอกันบ่อยจัง ติดใจอะไรนะ
ผมชอบสีเขียวมั้ง
เนสกาแฟกระป๋อง รสชาติของตัวจริง
โทนาฟใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้าจากเชื้อรา ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้าเนื่องจากเชื้อรา คันในร่มผ้ากลากเกลื่อน เชื้อราบนหนังศีรษะ โทนาฟ
สวัสดีครับทุกท่านครับ สมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทมีเดียออฟมีเดียจำกัดมหาชน และเดอะมอลล์ขอเชิญพ่อแม่พี่น้อง ลูกเล็กเด็กแดง ร่วมฮาสนั่นวงการกับการอำลาเวทีครั้งสุดท้ายของศิลปินแห่งชาติล้อต๊อก ร่วมขบวนความฮาโดยศิลปินตลกชั้นนำทั่วฟ้าเมืองไทย ในวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคม 2541 เวลาบ่าย 2 โมงถึง 1 ทุ่มที่ห้อง MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิบัตรมีจำหน่ายที่เดอะมอลล์ทุกสาขานะครับ ใครไม่มาอดฮาแน่นอน
อยู่ต้องตอนละแขนอยู่แปรปลายอยู่ต้องตอนละแขนอยู่แปรปลายนางก็นอนผู้เดียวได้บ่มีไผส่ง
ที่สุดของแม่แบบหมอลำ
หวานใจ เอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่ แม้นว่ายังไม่มี
นิ้วต้องต้อนอ้อนผู้เบาล่ำม้วนมวนของราชินีหมอลำบานเย็นรากแกนสุดแม่ไม่หมอลำมือนี่ M Star MOM
เต้าหู้ตราเกษตรคุณภาพคู่ความอร่อย
สวัสดีครับ ผมจะชวนแฟนๆเพลงไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก่อนใครๆ กับโปรแกรมสุดสนุก 4 วัน 4 คืน ไปสัมผัสอากาศเย็นสบายของเมืองเหนือกัน และเรายังได้ไหว้พระทำบุญนะฮะ ชมแหล่งหัตถกรรม มีปาร์ตี้ส่งท้ายปีเก่ากันด้วยที่ดอยตุงนะครับ อย่าลืมนำของขวัญไปด้วย แล้วไปสนุกกันให้ได้นะครับ
ปาร์ตี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับสุรชาติสมบัติเจริญ 16-20 ธันวาคมนี้ สำรองที่นั่งด่วนที่ 3.60125 และ 3.03322 สนับสนุนโดยน้ำดื่มแอมเทคขนมบ้านอัยการ น้ำผลไม้ชาวเกาะ และนมไทยเดนมาร์ก
ยิ่งค้นคว้าเรายิ่งค้นพบ ที่มาของแชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าสูตรสมุนไพรเข้มข้น ช่วยยับยั้งผมร่วง บำรุงเส้นผมใหม่ให้แข็งแรง แชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าสำหรับผมร่วงเรื้อรัง
เบียดกันแน่น เบียดกันเต็มขวด คงต้องใช้ปริมาณหอยมากถึงขนาดนี้ จึงได้ซอสหอยนางรมที่เข้มข้นอย่างอสร ซอสหอยนางรมอสร อร่อย ข้น เต็มเต็มขวด
มีใครอยู่บ้าง มีใครอยู่บ้าง
พ่อพ่อพ่อ
ฮะ มะพร้าวสี่เหลี่ยม
อ๋อ ชาวเกาะ
ปรากฏการณ์สี่เหลี่ยมอร่อย จากชาวเกาะ หวาน อร่อย นึบนึบหนับหนับ วุ้นมะพร้าวชาวเกาะ อร่อย มีเหลี่ยม
3 ล้าน 3 ล้าน 3 ล้าน
ไม่มีตู้ไหนให้คุณกดเงินได้ 3 ล้านเหมือนตู้นี้ เติมเอสโซ 250 บาท มีสิทธิ์โทรชิง 3 ล้าน ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2542
การกลับมาอีกครั้งของลูกทุ่งดังจากภูทร
จากมาไกลเหลือเกิน อยากจะอยู่เทินหัวใจ
กลับมาปีนี้เขาอยากจะบอกกับสาวๆว่า
อยากสู่ขอคนดี แต่เงินไม่มีจะทำยังไง กันเล่า
เพลงปีหน้าแต่งแน่จากลูกทุ่งหนุ่มอารมณ์ดี เพชรแท้จากภูทรสิทธิพรสุนทรพจน์ อัลบั้มยูเทิร์นหัวใจ ทุกแผงแล้ววันนี้ M Star MOM เต้าหู้ตราเกษตรร่วมสนับสนุน
แผลสด แผลเปื่อย แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก แผลผุพอง เป็นหนอง ผิวหนังอักเสบ เป็นหนอง ใช้เย็นเตร็กซ์ เจ้าของเดียวกับโทนาฟ
ใหม่แครีนวิตามินอีโลชั่นบำรุงผิวด้วยวิตามินอ e ีเข้มข้น AHA และ pH 5.5 ที่สมดุลกับค่า pH แท้จริงของผิว
ประวัติการสถานกรุง
พี่กลัดน้องที่มองดังคลองแสนแสบ เจ็บจำดังน้ำยอกแกลบ
หลากสีสันของงานสถานเมือง
ว่าเว เร่ไปกับหัวใจช้ำ
สดใสรุ่งโพธิ์ทองอัลบั้มพิเศษ สถานกรุง 1 และ 2 M Star MOM
เต้าหู้ตราเกษตรคุณภาพคู่ความอร่อย
มีใครอยู่บ้าง มีใครอยู่บ้าง
พ่อพ่อพ่อ
ฮะ มะพร้าวสี่เหลี่ยม
อ๋อ ชาวเกาะ
ปรากฏการณ์สี่เหลี่ยมอร่อย จากชาวเกาะ หวาน อร่อย นึบนึบหนับหนับ วุ้นมะพร้าวชาวเกาะ อร่อย มีเหลี่ยม